ประวัติศาสตร์ชาติไทยในสมัยอยุธยา แล้วประวัติศาสตร์ของชาติไทยในสมัยอยุธยาเขียนไว้ว่ามีลูกผู้ชาย ชื่อนายสิงห์ เป็นคนดีมีสัจจามานาจริงตัวนายสิงห์เป็นฝีพาย กาที่ถือท้ายเรือ คอยขับถ่ายพายเรือพระที่นั่งสมัยครั้งแผ่นดินเท้า สมัยองค์พระเจ้าเสือ รักษาองค์นารายณ์อยู่ที่ท้ายเรือพระเจ้าเสือวังพระทัย เพราะนายสิงห์ก็ใจงาม วันดวงดับอับโชคสิงห์ชะโลกลายสิงห์ขับถ่ายเรือลง แล้วเข้าในโครงโคกมาข้าม กระแสเฉียวเกลียวธาราพระงามชนกิ่งข้ามโคนหักลง หักลงแล้วเลสิงห์ในคงคา ลูกผู้ชายชื่อนายสิงห์ผู้จริงใจไม่หวั่นไหวเข้ากราบองค์ แล้วอยู่แต่บาทบงซา ทูลพระเจ้าเสือให้ควันบันศิลาเสือต้องฆ่าเพื่อนสิง เสือก็ยิงอะไร สมัยนี้จะมีใครใจเหมือนสิงซื่อสัตย์จริงสิงยอมตาย เราหาได้ที่ไหน โดยเฉพาะนักการเมือง ของประเทศไทยไม่มีใครซื่อสัตย์จริง เหมือนนายสิงห์สักคน ทำความผิดแต่ไม่กล้าจะรับผิดจะเบือนบิดซื้อเวลา โอบางก็หาเหตุผล ไม่เคยเห็นคราบน้ำตาละของประชาชน ชายเลกลโกงกิน จนไทยเกือบสิ้นภาระ พูดกรอกกริ่งมาน้ำใสบนใบบอนจะโลกโลนโลใหญ่มี และทางทาสีและทาสา นักการเมืองก็มกเม็ดตลอดมาจะโฆษณาสร้างภาพพจน์ คนไทย สลดใจ ทั้งโซโซโซวุฒิสมาชิกกันสันริกลงอำนาจ บางคนก็พายวาดวัง โอ้น่าสงสารประชาชน โอ้น่าสงสารประชาชนใหญ่เราคนไทยเพราะไม่มีใครซื่อสัตย์จริง โอ้และเมื่อนายสิงถือไทยเรือ โอ้ว่าไม่มีใครซื่อสัตย์จริง โอ้และเมื่อนายสิงถือไทยเรือ หนทางเตียนนั้นเวียนไปในนรก แต่หนทางโรนั้นวกไปในสวรรค์ มีอยู่บ้างที่ดีนั้นหรือไปนิพพาน แล้วพวกท่านล่ะครับจะไปกันทางไหนดี สิบนิ้วน้อยค่อยประนมก้มลงกราบศิโรราบท่านนั่งรอหน้าจอผ้า จะนำสินตนิยายจากปลายปากกาที่ค้นคว้ามาเล่ากล่าวพาที สินจะดีเพราะมีธรรมคำเป็นฐาน มอบผลงานท่านมีทุกจงสุขี ถาดของศิลป์สิ้นสุดถอยร้อยวาที เกียรติจะมีเมื่อท่านรู้ดูศิลป์เป็น สวัสดีมิตรรักนักชมหนังตะลุงทุกท่าน พี่น้องแฟนพันธ์แท้หนังตะลุง ที่ผมกล้าพูดว่าพี่น้องที่นั่งอยู่หน้าโรงหนังตะลุงนี้คือแฟนพันธ์แท้เพราะว่าในยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปนี้ หนังตะลุงไม่จำเป็นต้องมานั่งตากน้ำค้างตากฝนตากลมดูกันที่หน้าจอภาพเหมือนในอดีต เพราะแอปพลิเคชันมากมายในโทรศัพท์มือถือของท่านสามารถนอนดูได้ที่บ้าน อาทิเช่นการไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ ผมเลยถือว่าพี่น้องท่านผู้ชมที่อยู่หน้าโรงหนังในขณะนี้นั่นก็คือแฟนพันธุ์แท้หนังตะลุง ในค่ำคืนนี้พี่น้องครับหลังจากเสร็จสิ้นพิธีกรรมทางศาสนา ในงานบำเพ็ญกุศลศพ ของคุณพ่อเฟื่องนะครับฤทธิรักษ์ ก็เป็นหน้าที่ของหนังตะลุง อาคันตุกะยามวิกาลนักเล่านิทานยามราตรี มอบความสุขความบันเทิงให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเป็นของขวัญในวันจากของฝากในวันลา ในค่ำคืนนี้ พวกเราและชาวคณะไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาฝากสั้น นอกจากสาระนิยายสักเรื่องหนึ่ง ในค่ำคืนนี้เสนอนิยายที่มีชื่อเรื่องว่า คนเหนือดวงครับ ที่นี่ ไม่ใช่ป่าดงพงเขาไม่ใช่ท้องฟ้ามหาสมุทรเราจะสมมติว่านี่คือพระมหานครโพพิสารประเทศ ผู้กำจัดทุกข์บำรุงสุขให้เหล่าอาณาประชาราษฎร์ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขกันไปทุกหย่อมหญ้า พระองค์มีราชทินนามว่าองค์กษัตริย์แสงอาทิตย์ พร้อมไปด้วยพระนางเจ้าสุจิตราพระมเหสีคู่พระทัยของพระองค์ ท่านทั้งสองได้ครองรักเมืองนี้มาเป็นเวลาถึง30 กว่าปีแล้ว ท่านทั้งสองร่วมกันมีสักขีพยานรักหนึ่งพระองค์ด้วยกันนั่นก็คือฟ้าชายสุริยา ฟ้าชายสุริยานั้นไม่ได้ปรากฏต่อหน้าสายตาพ่อแม่พี่น้องหรอกครับ หลังจากที่พระองค์เสด็จกลับจากต่างประเทศ ไปเรียนวิชาต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องรัฐศาสตร์นิติศาสตร์ การบริหารการปกครอง ในเรื่องด้านการภาษา แต่ จากที่พระองค์ได้เรียนจบด็อกเตอร์มาจากต่างประเทศแล้วองค์กษัตริย์แสงอาทิตย์นั้นมองว่า คนที่จะขึ้นมาครองราชย์ในวันต่อไปนั้นพระราชาต้องมีทศพิธราชธรรม ผู้นำคนต้องมี ความรู้ความสามารถในเรื่องธรรมะ วันนี้องค์กษัตริย์แสงอาทิตย์และพระแม่เจ้าสุจิตรา มาพร้อมกันที่ตำหนักเรือนหลวง พร้อมที่จะปรึกษาในเรื่องนี้ พร้อมไปด้วยนายพูนองครักษ์ คู่พระทัยของพระองค์มานั่งฟังอยู่ด้วย พระองค์ทั้งสองจะพูดในเรื่องใดพี่น้องครับนี่คือจุดเริ่มต้นของนิยายคนเหนือดวง จับจองเป็นเจ้าของที่นั่ง10 นิ้วยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งกับผมเพิ่งเป็นนายหนังก็ถ้าไม่พลั้งคงไปไม่ได้ สวัสดีครับโปรดติดตามสาระนิยายจากกับผมและชาวคณะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สวัสดีครับ โอ้และจะขอประเดิมน่าเริ่มขึ้นในฉากแรก โอ้ว่าเริ่มขึ้นในฉากแรก และจะขอประเดิมเริ่มกันในฉากแรกแล้วก็ใหญ่แยกยกยัง โอเนถึงวังชาย นามธานุโพพิสารราชวังไพรจอมยิ่งชัยแสงอาทิตย์ นี่แหละพระนางสุจิตรา ตั้งแต่เท้าทะเลืองขันทวันวรรณราชเรื่องอำนาจไปทั่วแคว้น พระนาง เดินมา ประชาชาติสุขเกษมเปรมปรีดาชาวพาราราษฎร บอกว่าของเราไม่ร้อนเจย เพราะว่าราชกับรัฐ ไม่ประหัตประหารและต่างประสานสามัคคี จนเมืองเรามีแต่ความสุขใส จนเท่าได้มีราชโอรสยศสกย นามพระไทยสุริยา นี่แหละพระกุมาร ได้ศึกษาสมหวังนี้และดังเป้าหมายวิชาการหลากหลาย บอกว่าในฝ่ายสถาน รัฐศาสตร์นิติศาสตร์ ชาติยาวชาญแต่ยังขาดการศึกษา พระนางนาถดังพระวินัย อยากให้เจ้าเรียนรัง นี่แรงธรรมาหรือศึกษาพระไสยเวท บอกว่าทางเพศสัง เช้าวันนั้นพระองค์นั่งนี้ที่บัลลังก์ชัย โอ้เช้าวันนั้นพระองค์นั่งที่บัลลังก์ชัยแล้วปลุกปลอบใยสุจิตรา โอและมหาราชินี โอและปลุกปลอบใยสุจิตรา และมหาราชินี โอ้และกุหลาบเรื่องเมืองหลวง นี่ที่พี่ฟ้าห่วงแห ตั้งแต่โควิดมันระบาดเข้ามาในเมืองเรานี้ประชาชนเปลี่ยนแปลงไปเยอะ ไม่ว่าจะเป็น เศรษฐกิจ หรือว่าประชาชนเองนั้นก็เปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น หลังจากที่โควิดมันเกิดขึ้นแล้ว เราจะได้เห็นอะไรแปลกๆมากมายที่มันเปลี่ยนไป เมื่อก่อนนี้เขาว่า รวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตายแต่พอโควิดมา ทีเดียวมันเป็นไปไม่ได้ซะแล้ว ปัจจุบันนี้ถ้ารวมกันเป็นเราตายซะแล้วเพราะมันเกิดคลัสเตอร์ใหม่ๆขึ้นมากมาย เมื่อก่อนเนี่ยเขาว่าใครนอนอยู่บ้านเป็นคนขี้เกียจสันหลังยาว แต่ตั้งแต่โควิดเข้ามานั้นไม่ใช่ใครนอนอยู่บ้านเนี่ยเขาว่าเป็นคนที่ช่วยชาติ เพราะว่าไม่ต้องออกไปให้เจอโควิดอะไรมากมายหลายสายพันธุ์ให้ล้มหายตายจาก เขาว่าเมื่อก่อนนั้นใครที่ใส่หน้ากากเข้าหากันเป็นคนคบไม่ได้ แต่ตั้งแต่โควิดเข้ามาเห็นได้ชัดว่าถ้าใครไม่ใส่หน้ากากเข้าหากันเพื่อนไม่คบ การแพร่ระบาดมากมายที่มันเกิดขึ้นในพระมหานครของเรา กว่าที่วัคซีนหรือว่ายาที่มันเข้ามาดูแล มันจะเกิดขึ้นเนี่ย มันทำให้ประชาชนล้มหายตายจากไปเป็นจำนวนมาก กว่าประเทศบ้านเมืองเรา รับมือกับมันได้ประชาชนล้มหายตายจากพอสมควร การทำงานประชาชนเปลี่ยนแปลงไปเลยกลายเป็น work from home ทำงานที่บ้าน ประชาชนเกิดปัญหาขึ้นมากมาย อันนี้พี่ก็สงสารแต่ไม่รู้จะทำอย่างไรเพราะเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นทั่วโลก การบริหารการปกครองบ้านเมืองของเรานั้นก็ต้องพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆ พี่นี่วันเวลามันก็เดินทางไปเรื่อยๆนะฮะ ความชราเข้าครอบงำเดี๋ยวนี้นี่เยี่ยวก็ไม่พ้นหัวเข่าเดาก็ไม่รอดแล้ว เพราะฉะนั้นลำบากซะแล้วเลยพระนาง อีกไม่นานเราอยากให้ฟ้าชายสุริยานั้น เขาได้มาปกครองประเทศแทนบ้านเมืองของเรา เรานี่ไม่ต่าง ในด้านกฎหมายรัฐศาสตร์นิติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นด้านบริหารธุรกิจต่างๆด้านภาษาเขาเรียนมาหมด แต่พี่มองว่าคนที่จะเป็นพระราชาหรือว่าจะครองบ้านครองเมืองในครั้งต่อไปนั้น ต้องมีทศพิธราชธรรมผู้นำคนต้องมีธรรมะ และที่สำคัญในเรื่องไสยเวทไสยศาสตร์เป็นเรื่องสำคัญที่สุด ที่องค์ราชานั้นจำเป็นที่ต้องมีเอาไว้ ปัจจุบันนี้อย่าลืมว่า ไสยศาสตร์เริ่มถอยห่างไปซะแล้ว เพราะวิทยาศาสตร์มันเข้ามาแทน อะไรก็แล้วแต่ที่ว่า สามารถ วิจัยได้จากนักวิทยาศาสตร์สิ่งที่เป็นไสยศาสตร์นั้นก็หมดความหมายในทันที อย่างนี้เดี๋ยวพระนางเราจะไม่รู้จะทำอย่างไร พี่คิดเหลือเกินว่าฟ้าชายสุริยานั้นเขาต้องเรียนในเรื่องไสยเวทไสยศาสตร์เรียนเรื่องธรรมะ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะกราบถวายบังคมเพคะทูลกระหม่อมนั่งตามสบายก่อนเถอะ พระองค์จะทำเรื่องนี้อย่างไรต่อไปพี่ว่าอีกไม่นานต่อไปนี้จะให้นายภูนั้นส่งจดหมายไปตามสถานที่ต่างๆของสำนักดาบส ว่าท่านดาบสคนไหนเขาสามารถรับสอนในเรื่องไสยเวทไสยศาสตร์บ้าง ถ้าใครสอนในเรื่องไสยเวทไสยศาสตร์จะส่งฟ้าใจสุริยาไปเรียนทันที ไม่ว่าจะเรียนเป็นคอร์สหรือเรียนเป็นปี เราสนับสนุนทั้งหมด อยากให้ฟ้าชายเขาได้มีความรู้ในด้านนี้ แล้วฟ้าชายเขาจะตกลงเรียนหรือเปล่าไม่ทราบหรือว่าจะเรียกเขามาพูดสักหน่อยรับสั่งให้นายพูนเรียกฟ้าชายสุริยาเข้าพบเดี๋ยวนี้ที่เพคะนายไม่ใช่ปัญหานี่นายพูน ให้นายพูนไปตามพระรถสุริยาเข้ามาพบเราเดี๋ยวนี้ ได้พระพุทธเจ้าค่ะกระหม่อมฉันกราบถวายบังคมลาธรรมปกเทศรับสั่งคนพระเจ้าค่ะ โอและในขณะนั้นสุริยา นี่กุมารมา โดยเกล้าโดยกระหม่อมขอเดชะกราบถวายบังคมพระพุทธเจ้าค่ะเสด็จพ่อนั่งตามสบายก่อนนะลูกสุริยาลูกรักของพ่อด้วยเกล้าโดยกระหม่อมขอเดชะกราบถวายบังคมก่อนพระเจ้าค่ะเสด็จแม่นั่งตามสบายก่อนนะลูกสุริยาลูกรักของแม่พระพุทธเจ้าค่ะ และในขณะนั้นสุริยากุมารมาดมากราบบาทองค์บพิตร บอกลูกว่ายังคิดสงสัย ตอนเช้าเช้าเรียกเข้ามาธุระอะไร บอกได้ไหมละบิดา ผมรอฟังกล่าวพาที ได้กล่าวโดยกระหม่อมขอเดชะไม่ทราบว่าเสด็จพ่อนั้นเรียกข้าพระพุทธเจ้าเข้ามาในมีเรื่องอะไรพระพุทธเจ้าค่ะ คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ลูกรักของพ่อ พ่อมองว่าเธอเนี่ยเรียนจบในเรื่องด้านต่างๆแล้วในด้านการเรียนเป็นถึงด็อกเตอร์แล้ว อีกไม่นานพ่อจะส่งไม้ต่อให้กับเจ้านั่นก็คือเจ้าจะต้องขึ้นครองราชบัลลังก์แทนพ่อ พ่อนั้นก็ต้อง พักผ่อน การจะส่งไม้ต่อนั้นพ่อมองแล้วว่าพระราชาคนต่อไป ที่จะขึ้นมาครองราชย์ที่นี่ พระราชาต้องมีทศพิธราชธรรมพระราชานั้น จะต้องเป็นผู้นำคนอย่างมีธรรมะ พ่ออยากให้เธอเดินทางไปเรียนตามสำนักไสยเวทต่างๆให้เธอเรียนในเรื่องไสยเวทไสยศาสตร์เรียนในเรื่องด้านธรรมะเธอจะว่าอย่างไรบ้าง ว่าอย่างไรบ้างเลยลูกสุริยารับสั่งไปตามความจริงนะเสด็จพ่อเสด็จแม่นั้น ไม่สามารถบังคับเธอได้หรอกมันเป็นดุลพินิจของเธอเองทั้งนั้น ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะกราบถวายบังคมเสด็จพ่อและเสด็จแม่ ทุกอย่างขอให้เป็นไปตามพระกระแสรับสั่งของเสด็จพ่อและเสด็จแม่เถิดพระเจ้าค่ะดีมากๆลูกรักของพ่อ อีกไม่นานนี้พ่อจะให้นายพูนนั้นเดินทางเอาจดหมายทุกฉบับ ไปให้สำนักไสยเวทไสยศาสตร์สำนักตักกศิลา ว่าผู้ใดท่านอาจารย์ท่านใดนั้นเขาจะสอนในเรื่อง ไสยเวทไสยศาสตร์ให้ ราชวงศ์บรมสานุวงศ์บ้าง ถ้าสำนักไหนตกลงพ่อจะให้จัดม้าเร็วส่งเธอไปเรียนในทันทีไม่ว่าที่นั้นก็จะสอนเป็นคอร์สเป็นปีพ่อรับจ่ายทั้งหมด ทุกอย่างขอให้เป็นไปตามเสด็จพ่อและเสด็จแม่พระพุทธเจ้าค่ะ ดีมากสุริยาลูกของแม่ พร้อมเมื่อไรพ่อจะไปบอกเมื่อนั้น ได้พระพุทธเจ้าค่ะเธอเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศเหนื่อยๆพักผ่อนซะก่อนลูกนะศึกษาตำราที่มีอยู่ในภายในราชวัง เพราะว่ามีกฎมนเทียนบานมากมายที่เธอนั้นต้องศึกษา ให้รับรู้ซะก่อนก่อนขึ้นครองราชย์พระพุทธเจ้าค่ะ ข้าพระพุทธเจ้ากราบลาเสด็จพ่อและเสด็จแม่ก่อนแล้วโชคดีลูกสุริยาโชคดีนะสุริยาลูกของแม่กราบถวายบังคมลาก่อนแล้วพระเจ้าค่ะ อีกไม่นานเราจะให้นายพูนส่งจดหมาย นะเธอไปพักผ่อนก่อนเดี๋ยวเราจัดการกับนายพูนทางนี้เอง กราบถวายบังคมเพคะทูลกระหม่อมพักผ่อนตามนี้ก่อน เอ้ย พูน พูน มานี่ ไม่ใจได้เล่ดีนั่งใจเจ้าเมืองเรียกบ้า อยู่ได้กรุงกริ้งกรุงกริ้ง <laughs> ไปเล่เลย ไปเล่นั่งใจมันยังไง ก็ไอ้ตูราเรื่องลูกกูไปเลยนั่งใจอ๋อไม่ดีตำรู้นั่นมาพบกันนั่น ของเรื่องดูของเรื่องดูร้อยนะของเรา ร้อยไปเจ้ากัน ไม่นักอู้นั่งใจไม่นักอู้เลย เวียนครกกับพบกันมาแล้วของเรา เราคนอู้นักไปเจ้ากัน โดยก่อนอื่นเขาก็ม่อมกราบถวายบังคมม่อมโผไปเจ้ากัน ไม่จะม่อมผมมีได้นับร่างพระพุทธเจ้าค่ะ เราจะให้นายพูนเดินทาง นำจดหมายทุกฉบับไปให้สำนักไสยเวทไสยศาสตร์หรือว่าสำนักตักศิลา แล้วถามฐานดาบสว่ารับส้นในเรื่องไสยเวทไสยศาสตร์กับราชวงศ์หรือบรมสานุวงศ์ไหม ถ้ารับส้นแล้วให้นายพูนเดินทางเอาจดหมายไปให้ทันทีถ้าเขาตอบรับแล้วไอ้เข้มาเร็วมาบอกเราโดยด่วนเราจะจัดวัน โอ้ตัวนี้จัดวันนั้น จัดวัน ผ้าควาใจสุริยาไปเรียนทันทีโอ้ได้ไปเจ้าค่ะ มีงบแล้วไหมเอาไหมมันต้องเบิกมั้ง มึงนายผู้นี้เบิกเท่าเดย800,000โอ้ ไอ้ไรเดี๋ยวเบิกตั้ง800,000จนอย่าขี้เนียนจ้า งบรัฐก็เรียกว่า มือเคยยาวเช้าได้เช้าเขาคนนี้ ไม่รู้กี่เบิดล้านเบิกเพื่อไปนี่ เข้าใจไหม งบรัฐนี้เนี่ยก็ว่าเมื่อน้ำแข็งบอกมึงเลียตีกูเลียตีบอกตึงประชาชนอย่ามันเลื่อยมาแล้ว ไม่เกี่ยวเบิกเพื่อไป นายพูนจะเดินทางวันไหนเดินทางวันนี้ได้เดียวนี้ไปเจ้าครับ ปันปลื้มมั่งเมืองเรานายพูนตั้งแต่เกิดโควิด